สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 นะคะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ลงคลิปนะคะ แต่ทีเนี้ย เจอบรรยากาศฝนตกอีกแล้วที่รักเพื่อนๆจ้า ฝนตกอีกแล้วค่ะ ก็เลยนำมาฝากกันนะคะ ดูมะละกอก่อนนะคะ มะละกอ เป็นพุ่มเป็นพวง <laughs> บักฮุ่งค่ะ บอกแล้วว่าให้พอตำเด้อพะนะเพิ่นก็ออกมาเป็นลูกพอตำอีหลีนะคะ มะละกอเป็นลูกเล็กๆนะคะ ลูกเล็กๆ เป็นพวงอยู่นะคะเขาจะใช้ นะคะพาดไว้ ดกดก มีกิ่งข้างล่างด้วยนะคะ ดกมาก พี่น้องเอ้ยสายฝน วันนี้วันจันทร์ที่ 27 นะคะ พรุ่งนี้ก็มีภารกิจสำคัญ วันนี้ก็เลยเอา เสียงฝน บรรยากาศฝนตกสายฝนมาให้ชมกันนะคะ อันนั้นกล้วยมันหึมนะคะ คือฝนไหล ช่วงนี้คุณตาก็ไม่ค่อยได้ลงโอ้ยพี่น้องคนงานก็จอดรถ ไม่ค่อยได้ลงสวนก็รกหน่อยนะคะ รกหน่อยนะ ดูนะคะ ดูบรรยากาศข้างบนกันนี่แหละเนาะ นี่ค่ะ อันนั้นก็เป็น ปลาดุกนะคะ กระชังปลาดุกค่ะ กระชังปลาดุกนะคะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยจากจะเอาอย่างมาให้เบิ่งกันเนาะเอาสายฝนนี่แหละ เสียงลมและฝนนี่แหละเนาะ บรรยากาศ รอบๆตัวเรานี่แหละ เจอบรรยากาศดีๆนะ ก็อยากให้ชมกันเนาะ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปค่ะช่วงนี้ก็สิยากๆในเด้อพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ยังไงเพื่อนๆที่บุญตายังไม่ไปเยี่ยมก็จะพยายามนะคะ พยายามตามไปเนาะ ช่วงนี้บุญตาก็จะยุ่งๆหน่อย ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องอะไรหลายๆอย่างนั่นแหละค่ะทั้งประเมินทั้งอะไรทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ เอาสายฝนนี่แหละ <laughs> เอาเสียงฝนมาฝากกันเนาะค่ะ ฝนตกดีให้ค่ะ ตกมาใส่เข่ากับสีงามนะคะ ดูมะละกอกันอีกทีเนาะ มีต้น มีหลายต้นอยู่แต่ว่าต้นเดียวนั่นแหละที่ดกนะคะ สายฝนนะคะ ทางลิ้นกับหัวเด้อพี่น้อง ตกตลอดค่ะ ตกตลอดเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้บุญตาก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ จะพยายามหาคลิปที่ดีๆ มีประโยชน์มาให้ชมกันนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย